The fuck มึงจะเล่นมุก เออรู้จักอยู่
โฆษณา
เครื่องบิน เฮ้ยสวัสดีครับคุณซอยถี่นะครับผมแล้วก็คนประเทศเกาหลีสองคน ลงไหนครับ
เขาเปลี่ยนธงเป็นประเทศเฉยๆเปล่า
เออใช่ก็เปลี่ยนโทนประเทศเกาหลีเฉยๆแหละ เออไอ้นั่นมึงรู้เปล่า ว่า กูไม่รู้จะลงไหน ลงไหนแซนฮอกไหม
โหลด
แซนมันบอกว่าแซนอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เออแซนก็แซนเออ
พวกมึงคิด พวกมึง
แซนฮอกเหรอ
ไม่โพซิงกิ
เออ ไม่ต้องคิด
แมลงวันมันตอมหนีเผา
ปล่อยบอทให้กูสักตัวเหอะอย่าเอาปืนพกยิงมากเลย
อย่าบ่นน้อง
พวกมึง พวกมึงคิดยังไงกับการที่เราบินอยู่จนบินอยู่ข้างบนฟ้าจนมันจบเกมวะ
ไม่แคร์ เราทำไม่ได้ เราไม่ได้มีตังค์ซื้อเครื่องบินส่วนตัว
ได้ ได
มึงดูดิกูกระโดดลงมาจากเครื่องบิน
้
low cost เพราะผมร่มเหม็นๆเงี้ยวไป ถึงบ้านลูกหมูสามตัวพอดีแหละคิดว่านะ มีคนไหมดูดิ
บ้านลูกหมูสามตัว ทำไมถึงเป็นบ้านลูกหมูสามตัววะกูไม่
คนหนึ่ง
จริง
เข้าใจอะ
สองสามก็ถูกสามตัวไหม
เฮ้ย
เออ
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันลงบ้านลูกหมูสามตัว
เอาลงบ้านลูกหมูสามตัว
แล้วมึงลงหลังคา
เอามึงไม่แยกไปอ่ะโอ้ยอย่าโทษกู
เฮ้ยก็ได้ปืนพกมาละ
M4 บ้านนี้ M4 บ้านนี้ชั้นสอง
เดี๋ยวสี่บ้านไหนเป็นสี่บ้านไหนชั้นสองชั้นสอง
กู mark ไว้แล้ว
เดี๋ยวกูไปเอาอย่างนี้แหละ
กู mark ไว้แล้ว
มองไม่เห็นตาไม่ดีอ่ะมึงไม่เอากระเป๋าสามวะกู เอาให้แล้วกัน
หึ
ทำไมมันแหลกง่ะ มันกระตุก
ร้อน
ประเด็นคือพก
กระตุกกระตุกกระตุก
เมื่อกี้อะรอบก่อนไอ้ UMP ช่วยชีวิตกูไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นกูจะเล่น UMP รอบนี้
UMP ฆ่ากู
อ้าวตีน
มาแล้ว เออ
เอ้ามัน บอทนี่หว่า
เฮ้ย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 
อันนี้คน
ไอ้เหี้ยบ้านลูกหมูสามตัวยิงกูอยู่บ้านสีเหลือง
เหลืองมีสองหลัง
ปืนก่อน
เอ้าไอ้เหี้ย
มีแต่ลูกซองพี่
เอ้าเอากู panic มาเร็วลูกหมูของข้า เย็ดแม่มีแต่ red dot เอ้ยไม่ใช่ red dot โฮโล โอ้ลูกหมูโอ้ลูกหมู โอเคลูกหมูยังอยู่บ้านสีเหลืองอยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจออุ้ยเฮ้ยมีสองตัวเหลืองสองเหลืองเลย double เหลืองแบบ
แม่เกือบตายโอ้ยมันอยู่
เฮ้ยพวกมึงเล่นกัน
บ้านนี้ก็มีนะ
นี่นี่
บ้านหลังนี้ก็มี
มันอยู่นี่
เย้กูมีปืนแล้วทุกคน
ดีใจด้วยภูมิ กูจะไปหวันแล้วเนี่ย หนีมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูเข้าบ้าน
มันมาชาร์จกูแล้วมันมาชาร์จกูแล้ว
ไป8 หลังไอ้เหี้ยเจอ ลูกซองเจอแต่ไม่เจอปืนเลยเลย
มันมาชาร์จกูแล้ว
กูจะไปหวันแล้วนะ
เอาเชี่ย
อ้าว
เอา
ไปหวันกันหมดแล้วไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายยิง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  ยิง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 
นึกว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้
ไปละไป อย่ายิงกู เออเอา อยู่ชั้นสองเหรอ เฮ้ย แล้วเฮ้ยท็อป ได้น้องเนโม่เลยไหม เนโม่เลยไหม
ตามไป
ฮัลโหลเนโม่เลยไหม
เอาเลย
ตามไป เชี่ยแหลกมากทำไมแหลกขนาดนั้นโอ้โอ้
ปิดละปิดใจโลละ
โอ้ มันผมไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อน
ไปคนฝึกลำนั้น เฮ้ย
กระตุกอย่างร้ายแรง
หนึ่งสอง สามสามสามตัว
เออแยกอยู่ตัวหนึ่ง
ดู
ฟาก ติดลิขสิทธิ์บูม
เฮ้ยเฮ้ยตีน
ไม่ได้นะ
มาดิมาดิ
หาปืนพกอยู่
อาจจะเอตัวเอง
จะไปละกูจะไปหวันละกูจะไปหวันละพวกมึงไปหวันละพวกมึงกูจะไปหวันละพวกมึง เอา
อาจารย์จะเอ
ใจเย็นอย่าเพิ่งตายกูหาปืนพกอยู่
โอเค เฮ้ยทำไมมันกระตุกเนี่ย
ไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่เจอปืนพกอ่ะทุกคน
ใจด้วยนะ โอ้ยM762มาละ ของดีของเด็ด โอ้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ชอบจังเลยปืนพกเนี่ยชอบจังเลยปืนพก
ขยับมาหน่อยดีขยับมาหน่อยดี
ปืนพกอะไรนี่ลูกซอง
ไม่กูหมายถึงชอบจังเลยเดินหาปืนพกคนเดียวเนี่ย โอ้ไม่ตายขนาดนั้นเลย
ฝากด้วยกูฝากด้วย
อ่ะได้กูอยู่ตรงนี้แหละ เอ้ยดาบชนนแม่งทะลุออกมาไอ้เหี้ย
นะทะลุเหรอ
โว้ยหาย โอเค
มันระเบิดมันระเบิด มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
สู้คนแอบได้เหรอวะกูมันพวกขี้แคมป์อยู่แล้ววะกูขี้ขาด
เอ้ามึงยิงมันแล้วมันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่โอ้ย
กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วอะ อ๋อมึงคิดว่ามันยังไม่ตายแล้วมึงก็วิ่งต่อไปเลย
ใช่
มันตายแล้วมันตายแล้ว เราจะไปไหนต่อทุกคน ตู
ที่กูบ้านสูงอ่ะ
ไปแล้วจ้าวิ่งวิ่งวิ่งหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา คือพับคือพับ
เฮ้ยสกอร์เปียน
คือพับคือพับคือพับ
โดบยาแบบ
บ้านหน้ากูมีตีนคือพับคือพับคือพับ
เฮ้ย
กูชอบ
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายไม่รู้อยู่ตรงไหน
กูชอบเล่นในเมืองกูชอบเล่นในเมืองกูชอบเล่นในเมืองเหมือนกูจะตายได้ตลอดเวลา
ข้างบนบ้านเรามีนะ
เข้าก่อน
บนบ้านหลังเนี้ย
ใช่ก็มี
มันออกมาปะ
ไม่นะ
เชี่ยมันอยู่ไหนวะ
มึงคิดได้ยังไงกับเรา
มึงเอ้ยหลังมึงโผล่หลังมึงโผล่โอ้ย
อ้อมไปฝั่งนู้นวะ คิดยังไงกับเราอ้อมไปฝั่งนู้น
<laughs> โดนสูงกันนี้
อ้อมไปกันเถอะอุ้ม มันเป็นวิธีของคนฉลาดด้วย เราไม่ได้ขี้ขลาดเราแค่ฉลาดกว่าพวกมัน บนเขาบนเขานู่นเลย
ยิงยิงไม่ต้องยิงไกลเกินปล่อยมันไป
ใจมันเรียกร้อง
เฮ้ยเสียงตีน
เฮ้ยขวา
เฮียเฮียกูได้เวลายอมแพ้แล้ววะ
ข้างหน้าข้างหน้าพวกมึงเนี่ย ขึ้นชั้นสองดีกว่าไหมไม่เห็นได้ง่ายกว่านะ
อืมโอ้ยลื่นเลยอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ น่าจะ
โอ้ยตรง จิบสามเหลี่ยมมีใครเอาไหม วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ตีนมันมา
หลังกำแพง เฮ้ย
ระเบิด ทำไมปุ่มเปิดปิดประตูมันทับกับอันนี้วะเนี่ย เฮ้ย
ต้องทำจนตายก็ ไม่หรอกที่จริงกูทำจนตาย มีอีกวะ
อย่าแป๊บ โอ้ยจะเบียดกันทำไม
อืม เท่ชิบหายเลยว่ะ จะกดปีนกำแพงทำไมวะเมื่อกี้กูไม่รู้นะ โอ้ยเก็บไม่หยุดเก็บไม่หยุดหยุด เฮ้ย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 อย่าอันตรายชิบหายเลย
M4 M4 M4
หยิบโดนหรอกกู ไหนวะ M4 ตรงไหน
เยอะเลยแถวนี้แหละ เหี้ย
เออ
มันปาระเบิดมาใส่กูทำไมวะ
J12 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่กับกู แหมตกใจ
โอ้แหลกมาก
ใช่ไหมกูก็แรงมากเหมือนกัน เอ๊ะเป็นอะไรกันนะ
ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่
ร้อนน่ะอากาศแม่งร้อนไอ้เหี้ย
สาม เออว่ะจะใช่นะอากาศร้อนนะเนอะโทรศัพท์กระจอก
ลองงั้นมายมบนอ่ะ น่าจะ ไม่รู้กูไปละ
ไปไหนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคน
ไปโคราช ชักกระสุนแป๊บ
ผมขอโทษนะมันแหลกมากเลยอ่ะ เดินเข้ามาได้ไงวะเมื่อกี้
พี่แกอยู่ไหนวะ
ก็เห็นว่าเป็นใส่หน้ากูไม่ใช่เหรอ
วิ่งขึ้นที่สูงไหมไอ้ตึกสูงอ่ะ
ดี
เดี๋ยวนะมันน่าจะมีคนอยู่อะ
โอ้ยโหลดนานมาก เอา
น่าจะมีคนอยู่ข้างบนนะระวังด้วยไปด้วยกัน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 
ใช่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 
ไม่เสียงติงข้างบนปะ
ใช่จริงๆข้างบน
ก็ใช่ไงก็มันมีคนอยู่ข้างบนไงกูก็เลยบอกให้ระวัง
ที่จริงอยากระเบิดไฟขึ้นไปนะ
อาจจะอยู่ชั้นบนสุด
อยู่หน้าต่างนี้ปะ
กูยินเสียงระเบิดไฟ
กูนี่แหละ ใช่วะ
อย่าเข้าไปตัวเองปลา
เอาเหยียบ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 
คนปลาอย่าเข้าไป
มันตายไปหนึ่งปุ๊บปุ๊บไม่มี
อยู่หน้าต่างปะ
หรือว่ามันตายไปแล้ววะ
ใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะ
ชั้นบนชั้นบน
ไม่มีเลยเลย
ฮึบไม่มี
โอ้ไม่มีก็เฮียแล้วอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันซ้ำหวานกูเลย
กูกำลังจะบอกเลยว่ามันอาจจะมันกูกำลังสงสัยอยู่เลยว่ามันอยู่ ระเบียงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย หมาเย็ดแม่ มึงระเบิดลงพื้นเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัส
เฮ้ยมึงเห็นไหม
เย็นไปกูโดนหลอก เอ้ยกูโดนหลอกคน แม่ง
โดน
สองนัดกูไปหวันเลยเฮ้ย
ได้แล้วปืนพกกู
ย้อนกลับ
หึ
ขอเคลียร์นี่ก่อน
มึง รับผิดชอบชีวิตกูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเห็นไหม
นู่น
กูเล่าอีกตัวให้อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านนี่
หมาเปล่าวะ
ก็ไม่เห็นเหรอมันล้มอีกซ้ำมันดิ
เฮ้ยมีตีนมา
หย่อนระเบิดเลยแล้วกัน
โอ้บอท
เอา
กูก็ตกใจเฮีย
ตกใจไปเลย
บ้านข้างหน้าเล่นมันดิ
ชอบชีวิตกู
เออ เฮ้ยมันทะลุกำแพง
กูหมายถึงกำระเบิดแล้วปาลงพื้น
มึงว่า มึงว่าตัวที่มันอยู่ถ้ามันกระลุกกำทะลุกำแพงยิงได้นะเว้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยเออโดนอยู่โอเค
หรือว่าเขาเจ้าแก่แล้ววะให้มันนอนอยู่อ่ะ
ไม่ไอ้กูไม่ไปแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินเสียงตีนวะ
รีบๆไปตายเลย
มันวิ่งขึ้นมาบนตึกเราอ่ะชนน
เออ ตายหมดตีแล้ว
เฮ้ย
ลุงครับ
อ่ะ รับผิดชอบพิชิตเออชีวิตไอ้หวานปะ มันยิงแล้วจะระเบิดอะไรวะ
แปลงร่างเลย
ไม่วะ
เอียก็จะออกอ่ะ ถ้านอตดีดนิ้วกูหายไปเลยเมื่อกี้